หนังสือเรื่องหนักเป็นเบาเมื่อเราไม่แบก โดย ว.วชิรเมธี สำนักพิมพ์สัปปายะ
ย้อนกลับมามองสังคมไทยของเรา ตอนนี้เรากำลังเผชิญภัยรอบด้านไม่ว่าจะเป็น ราชภัย ภัยจากนักการเมืองกังชิ้น โจรภัย ภัยจากการคอร์รัปชัน โอทภัย ภัยจากการพูดโดยขาดความยั้งคิดของผู้นำและนักการเมือง ชาตกภัย ภัยคือความอดอยากหิวกระหาย ทุพพิกภัย ภัยคือข้าวยากหมากแพง กิ๊กภัย ภัยคือความหมกมุ่นทางเพศสัมพันธ์ โดยขาดความรับผิดชอบ ทำให้เกิดสภาพ ทับ ท้อง แท้ง สูงเป็นประวัติการณ์ ภัยอย่างอื่นๆนั้น เราพูดถึงกันมามากแล้ว วันนี้ ภัยที่เราต้องลุกขึ้นมาแก้ปัญหาโดยเร่งด่วนก็คือ ภัยจากทุพพิกภัย อันได้แก่ ภาวะข้าวยากหมากในวงเล็บน้ำมันแพง ที่กำลังจ่อคอหอยคนไทยกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ในภาวะเช่นนี้ เราจะอยู่เราจะกินกันอย่างไร ให้ไม่ลำบากยากแค้นจนเกินไป ตอบผ่านวิธีคิดแบบพุทธศาสนาก็ต้องบอกว่า เราต้องพยายามลดความอยากให้น้อยลง เพิ่มการบริโภคอย่างมีสติให้มากขึ้น ตามปกตินั้น คนทั่วไปจะบริโภคด้วยท่าทีสองแบบ บริโภคอย่างเป็นทาสและบริโภคอย่างเป็นไทย การบริโภคอย่างเป็นทาสคือ การบริโภคตามใจกิเลส ปล่อยกิเลสเป็นนาย เราคอยทำตัวเป็นข้าช่วงใช้ของกิเลส หรือบริโภคตามความอยาก บริโภคตามแฟชั่น บริโภคตามคำโฆษณาทางวิทยุโทรทัศน์ หรือตามแมกกาซีนสุดอินเทรนด์ คนอื่นกิน มี เสพ ใช้อะไรแล้วเท่ ดูดีมีรสนิยม ตัวเองก็กระสันปรารถนาจะกิน มีเสพ ใช้อย่างนั้นกับเขาด้วย กิเลสเรียกร้องต้องการอยากบริโภคอะไร ก็รีบจัดให้ จนเกิดความเคยชิน แต่แปลก กิเลสที่ชื่อความอยากนั้น ยิ่งป้อนยิ่งไม่อิ่ม ยิ่งเติมยิ่งไม่เต็ม ความอยากของคนนั้น ไม่ต่างอะไรกับทะเล คือเติมอย่างไรก็ไม่เคยเต็ม คนที่ไม่รู้เดชานุภาพของความอยาก จึงพยายามหาอะไรมาป้อนความอยากอยู่เรื่อยๆ ยิ่งป้อนกิเลสที่ชื่อความอยากยิ่งงอกงาม เติบโตเป็นทวีตรีคูณ แทนที่มันจะอิ่ม กลับกลายเป็นยิ่งหิวกระหาย ความอยากจึงเป็นนายที่เราต้องวิ่งหาอะไรมาเติมอยู่ตลอดเวลา กล่าวอีกนัยหนึ่งว่า ความอยากเหมือนเนื้อ คนเราเหมือนสุนัขไล่เนื้อ ยิ่งวิ่งไล่เนื้อนั้นยิ่งไกลออกไป ไล่อย่างไรก็ไม่ทันและเหนื่อยเปล่า และหากว่ายิ่งวิ่งตามออกไป สุดท้ายก็อาจหัวใจวายด้วยความเหนื่อยอ่อนเข้าสักวัน ในโลกยุคโลกาภิวัตน์ทุกวันนี้ มีคนรวย มีมหาเศรษฐี เจ้าของธุรกิจจำนวนมาก หัวใจวายตาย ยิงตัวตาย เครียดตาย เพราะพยายามวิ่งไล่กวดความอยากมากมาย แต่วิ่งตามอย่างไร ความอยากก็วิ่งนำหน้าออกไปไกลยิ่งกว่า มหาเศรษฐีบางคนเป็นคนรวยที่สุดในประเทศแล้ว คิดว่าน่าจะมีความสุข แต่ครั้นมองออกไปนอกประเทศ กลับพบคนที่รวยยิ่งกว่า ต่อมาทำการค้าจนรวยมากกว่าคนในประเทศเพื่อนบ้าน แต่เมื่อเหลือบตามองไกลออกไปถึงประเทศอื่นๆ ในทวีปเดียวกัน กลับพบคนที่รวยยิ่งกว่า ยืนตระหง่านอยู่ตรงนั้นอีก และครั้นพยายามทำมาค้าขาย จนรวยที่สุดในทวีปแล้ว กวาดตามองออกไปในโลก กลับมีคนรวยที่สุดในโลก ยืนค้ำหัวอยู่ และสำหรับคนที่รวยที่สุดในโลกนั้น ทุกๆวันก็มีมหาเศรษฐี พยายามจะล้มแชมป์ด้วยการถีบตัวให้เป็นคนที่รวยที่สุดในโลกคนใหม่ ถ้าเราไม่รู้เท่าทันมายาการของความอยาก มีเงินทองกองล้นฟ้าก็หาความสุขไม่ได้ แต่ถ้าเรารู้เท่าทันมายาการของความอยาก เราก็จะบอกตัวเองว่า บริโภคเท่าที่จำเป็น และกำจัดความอยากให้น้อยลงดีที่สุด
แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม